ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช anel ปลูกไม้ ในช่วง สิบห้านาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ หลักการที่นำไปใช้ได้แล้ว ได้ผลลัพธ์เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับเป็นเพียงแค่การ ทำแล้วก็ฟัง มาเรื่อยๆนะครับกำลังอยู่ในระยะเก็บประสบการณ์เพียงเท่านั้นเองนะครับ ครับทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนที่มีต้นอายุ แปด ปี บวกไม่เกิน สาม เดือนนะครับ ทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนต้นที่ในสวนของ แปลงของผมเองนะครับถือว่าเป็นต้นที่ มีความงาม หนึ่งใน สี่ห้าต้นนะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดของแปลง สวนทุเรียนชนะปลูกไม้ที่อยู่หลังบ้านนะครับ วันนี้ หลังจากที่ปล่อยให้แขนงทุเรียนนะครับ ปรึกษากับพี่สาวที่ทำทุเรียนอยู่จังหวัดระยองนะครับ บอกว่าแขนงพวกนี้ ตั้งแต่รุ่นคุณลุงนะครับตั้งแต่รุ่น พ่อของพี่สาวที่ทำทุเรียนมาเกือบครึ่งค่อนชีวิต นะครับเคยบอกลูกสาวไว้ก่อนที่ท่านแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับเสีย ไปแล้ว อย่างหนึ่งที่เล่าบอกต่อกันมาสำหรับการทำสวนก็คืออย่าเพิ่งแต่งแขนงทุเรียนออกจนกว่า ใบเขาจะแก่ นะครับหรือแก่แล้วตัน นะครับไม่ใช่แต่งแล้ววะระยะเวลาที่ เพิ่งมีการแตกยอดแตกปริใบยอดอ่อนอยู่ไม่ควรแต่งแขนงในช่วงนั้นนะครับ ท่านบอกว่า ปล่อยให้แก่ก่อนถึงแต่งตอนที่อ่อนเดี๋ยวก็แตกใหม่อีกนะครับอันนี้เป็นความรู้ที่บอกต่อจากรุ่นปู่รุ่นลุง มาถึงรุ่นเรานะครับ ก็เลยรอจน ใบแขนงนะครับ ดูแก่ เกือบรอบต้นนะครับอย่างเช่นแขนงนี้นะครับ ผมก็เลยยังไม่แต่งออกนะครับแต่ละแขนงจะเห็นว่าใบเขียวเข้มแก่แล้วนะครับ ผมจึงเข้ามาแต่งนะครับตามคำแนะนำ บอกเล่าของคุณลุง นะครับ ที่ท่านได้บอกลูกหลานเอาไว้เกี่ยวกับการแต่งแขนงทุเรียนอย่าเพิ่งแต่งถ้า ยอดยังแตกยังอ่อนอยู่แต่งไปก็เดี๋ยวก็แตกแขนงใหม่อยู่ดีนะครับดังนั้นในช่วง ก่อนที่จะถึง มีการแตกตาดอกของผมก็เลยยังไม่แต่งจนกว่า ถึงวันนี้มีระยะที่ใบแขนงปล่อยให้แก่เต็มที่แล้วผมมาแต่งออกนะครับก็เป็น วันนี้นะครับที่เหลือก็คงจะรอเวลาว่า ให้ใบ ในทรงต้นนะครับ แก่ตัน แล้วถึงจะกักน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำเพื่อให้ชักนำการ แตกตุ่มตาดอกตามท้องกิ่งนะครับ วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนแชร์คลิปมี คำสำคัญที่อยากให้ลองรับฟังไว้ดูนะครับ ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ท่านใดที่ เห็นว่าเป็นความรู้ที่เป็น ประสบการณ์โดยตรงตามที่คุณลุงได้บอกเล่าไว้ นะครับคุณลุงองุ่นหอมชื่นนะครับท่านได้บอกลูกสาวไว้ พี่สาวก็เล่าบอกต่อผมมาอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเราก็มาดูว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมา ของรุ่น พ่อรุ่นลุงนะครับ เกี่ยวกับการทำสวนทุเรียน ก็ยังคงจะมีประโยชน์เกิดผลจริงตามที่ท่านได้ บอกแนะนำไว้นะครับ วันนี้คลิปนี้ก็แต่งเฉพาะแขนงนะครับ เพราะว่าเราผ่านการแต่งและมีแขนงปล่อยแก่ รอเตรียม ต้นพร้อมฤดูกาลหนาวพฤศจิกาธันวาอาจจะช้าหน่อยนะครับ ยังไม่มีการแตกตาดอกของผมเองนะครับ วันนี้ก็รอ รอแล้วก็แต่งเฉพาะแขนงนะครับไม่ได้ แต่งแบบแต่งกิ่ง หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเป็นการแต่งแขนงออกเพื่อ ให้มีการแตกตาดอกตามท้องกิ่งนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแชร์ให้ เล่า ประโยชน์พูดคุยกันให้กับชาวสวนทุเรียนหรือผู้ที่ปลูกแล้ว ยังไม่มีแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องหรือแม้แต่ตัวผมเองนะครับคำกล่าวใดที่ยัง อาอาจจะ ผิดพลาดหรือ ทำแล้วไม่น่าจะใช่ท่านก็แนะนำแลกเปลี่ยนแชร์ข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับคลิปนี้ ก็ขอแลกเปลี่ยนแชร์ข้อมูล หลักๆคือแขนงอ่อน กิ่งแขนงยังไม่แก่อย่าเพิ่งแต่งออกนะครับ นี่คือข้อมูลหลักที่อยากพูดคุยแล้วก็มาเล่าลักษณะของ ต้น แขนงที่แต่งรอ ตาดอกของ Channel ปลูกไม้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขในการทำสวน มีสุขภาพดี นะครับ สวัสดีครับ